เวลาเงินมีน้องก็มา น้องหายหน้าเพราะเงินพี่ไม่มี วันนี้แสงเหนือเข้ามาที่ไร่นะครับ วันที่ 5 ธันวาคม มาดูทีมงานตัดผักกาดดองนะครับผม ผักกาดดองแสงเหนือนี่ ตัดก่อนกำหนดประมาณ 10 วันนะครับผม ปกติต้องตัดประมาณ 60 วันหรือ 65 วันนะครับผม แต่พ่อค้าบอกอยากกินตับแสงเหนือเร็วๆ ตัดเลย
65ก็ขาลายจ้า ขาลายจ้า
55 วัน เท่าแก่ก็ตัดแล้ว บอกหิวตัดเลย อยากกินตับแสงเหนือตับหวานๆอ่ะจัดไปครับ ตามใจเท่าแก่นะครับผม มาดูวิธีการตัดกันเลยนะครับ ขั้นแรก ต้องตัดแล้วก็หงายท้องต้นผักกาดดองไว้แบบนี้นะครับ ให้ความสดคลายตัว เมื่อความสดคลายตัวแล้วก็จะมัดนะครับ มัดเป็นแบบนี้นะครับ ส่งลงดองดูข้างหลังแสงเหนือนะครับ นี่ ดูครับมัดทีๆแบบนี้ก็ได้น้ำหนักสิครับผม น้ำหนักคงจะดีนะครับ เพราะมัดผักกาดดอง ดูข้างหลังนะครับ ถี่มากเลยนะครับผม ขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ตัดเกลี้ยงดีจริงๆ ตัดหมดเลย เรียบร้อย ตอนเล็กๆยัดให้ด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้โหขอบคุณมากเลย
จ้า
จ้าจ้าจ้าแล้วนี่ไม่ยัดอ่ะอ๋อเป็นไรอ่ะ
เน่าเน่าเปล่า
โอ้โหนิดเดียว เนี่ยไม่จะเป็นไรอ๋อน้ำเยอะ
มาเน่าเน่า
นั่นนะโอเคเนี่ยแค่ทีมงานดีจริงๆ
ข้างใน
อ๋อ นี่แต่ตอนเล็กๆนี่ยัดให้แสงเหนือหน่อยไม่ได้เนี่ยได้นะเนี่ยพ่อเหมือนกันนะเนี่ย ช่วยหน่อย เพราะค่าใช้จ่ายเยอะ ดูแลนักศึกษาหลายคน
อ๋อได้ปกติ
จริงนี่พูดจริงๆดูแลนักศึกษาเยอะ
ฉีดยาถึงฉีดยา
ค่าใช้จ่ายเยอะหลายคนเลย นี่นะครับมาดู
แกเป็นเจ้าของไร่
อย่าลืมช่วยด้วยนะค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วแกเป็นเจ้าของไร่ที่มีเด็กนักเรียนนะ
แล้วผมเองนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อเท่าแก่ก็เหมือนกันได้ค่ะอ๋อโอ้ยพูดเดี๋ยวพูดเท่าแก่เสียเลยอ๋อเท่าแก่ประกาศดองใช่ไหมเนี่ย ที่พูดนี่ครับผม นี่ขอร้องทีมงานตัดแล้วนะครับ ช่วยเก็บให้เกลี้ยงๆหน่อยผักมัดนะครับ จะตัดเกลี้ยงติดดินแบบนี้เลยนะครับ ผักมัดจะตัดเกลี้ยงติดดินแบบนี้เลยนะครับผม นี่มัดทีๆแบบนี้น้ำหนักดีแน่นอนนะครับ ไล่10 ตันขึ้นเลยนะครับผม นี่มาดูฝั่งนี้ครับ ตัดคว่ำไว้แบบนี้นะครับผมนี่ ขนมกรุบกรอบนะครับผักกาดดอง นี่ดูครับ ตัดคว่ำไว้แบบนี้เลย เท่ากับแปลงนี้แสงเหนือฉีดยาไปแค่4ครั้งเองนะครับ ยาถูกๆไป4ครั้ง ก็ตัดได้แล้ว ถ้าเกิดใครมีตลาดมีเท่าแก่ลงดองก็น่าปลูกนะครับ และปีนี้ผักกาดดองราคาดีมากเลยนะครับ ผักมัดตัดเกลี้ยงๆแบบนี้โลละ4บาทนะครับผม ไร่ละ10ตันก็คิดเอาก็ดีนะครับ ฉีดยาแค่4หนถูกๆนะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวย เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับ มีความรู้มีข้อมูลดีๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ